เป็นยังไง
ฮะ
ประทับใจว่า
ใครอยู่
ลูกน้องเจ้าสิริวัลจรัสแสงกล้าวอ ของดีเสียด้วยกล้าวอ
โอ้คือสอนลูกน้องใจสปอร์ตแท้
ว้ายคนน้องมาเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันสุดคุณให้มันถึง
เออ
ใจพ่อกำกานี่
แมนแมนแมน
ว้ายเฮ็ดอย่างนี้คันรวยรวยไปเลยอาทา
เออ
ก็จำเป็นต้องมีหางเครื่อง
เออ โอ้ยปวดไปหางเครื่องกับมีเนาะ
หากินเลย
สู้ของข่อยบ่ได้หางเครื่องเพียบ
มันหลายโพด
หลายโพดจังได
เกิดค่าหลายโพดมาหลายเป็นร้อยขั้วร้อยขั้วสองร้อยเกิดค่าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเบิ้งหน่อยๆได้เงินใส่สู้กันกินเนาะหักค่าซื้อใส่ใจนั่นน่ะนี่หรอกซื้อเบอร์ทูปนอิ่มบ่
เออ เออ เอา เอา
อ้าวแมนแมนแมน
เอาใช่บ่
แต่เธอมันต้องไปแบบข่อยนี่ฮะลังจะไปรถตู้คันเดียวก็เหลือกินแล้ว
เฮ้ยบ่มีหรอกวงดนตรีรถตู้คันเดียว
บ่มีจังไหนเขาออกโทรทัศน์บักอ้วนกลุ่มอยู่นั่นนี่
จะคน
ห้าหกคนต้นตัว
เฮ้ยบ่แม่นดอก
วงเจนึงวงเจนึงหังมีผู้เดียวซ้ำ
ตั้งคนเดียวหกคนเขายังบ่เชื่อสิบ่ว่าคนเดียวหลาย
จังซี่ล่ะคันเว้าสู่ฟัง
มีแค่เดียว ผู้ใดสิเล่นดนตรีให้
เรียนเอง
เอาไผสิฮ้อง
ห้องเอง
ไผสิเต้น
ผู้เบิ่งหมุนเต้นให้
เอาเพื่อวางสั่นเบิ่งเบิ่งให้เขาบอกก็เราดีๆ
สบายคือสิตาย
สบายจังไดเอา
บ่สบายจังได้คืนหนึ่งเรียนสามมองสี่มองหมุนเรียนมองนี้เลยแล้วก็นั่งรถไปหันนี่ไปเรื่อยๆรถจักรยานนี่แล้ว
โอ้ขึ้นรถตู้ไปเลย เอา
ไปจอดถิ่มไว้ใส่ก็บ่มีผู้รักได้เลย
เอาคือบ่ลากไอ้
ห้างไว้เนาะ
ห้างไปไหนล่ะนี่
แต่เบรกมันก็บ่มีแหม
เอายังเบรกเห็นไหมท่าน
เบรกล้อหนาวคือฟองน้ำยัดใส่ห้างเหยียบจวดเลยเลย
เออ
ล่มตีลังกาทวนผมก็มีห้างเทียน
เออ
อ่านบ่มีนางนางตัวถังมันตกหลุมแต่ละบาทว่ามันนั่งขั้นหัวก็บ่ปานตัว
เอาแล้วแล้วแล้วเสื้อผ้าเสียวใส่ใส่ไปล่ะ
นุ่งพื้นใดไปก็นุ่งพื้นนั่นขึ้นเลนรถสบายสบาย
เพ่งอีหยัง
เพียงเพื่อชีวิต
เอ้า
กางเกงของเขาเนี่ยขาดขาดก็ยังนุ่งเลยเลยนี่
เฮ้ยไม่ไผจ้างเบิ่งดอกเว้ย
ใส่แว่นตาเสละใส่หมวกเสละผ้ามัดผมเสละบ่จ้างเบิ่งจังใด
โอ้ย
หาจะได้
แม่งเข้าตาข่อย
บัตรเท่าไรไอ้
บัตรนึงว่าสันสี่ร้อยห้าร้อยมามามาสมาเฮ็ดเบิ่ง
ไม่ยัง
เอาแว่นตามาคนสิใส่เฮ็ดเบิ่งปฏิวัติแม่นความเจ้าตัวละเนาะ
อ๋อเป็นเพื่อชีวิตต้องใช้แว่นตา
เขาแต่ว่าร้อยยี่สิบหกคนมาแบ่งออกสิบ่ได้เจ็ดแปดวงผู้หรือปัจจุบันนี่ล่ะ
ห่วยแม่นบ่
คือหนึ่งแยกกันหากินเจ็ดแปดมองมาร่วมใส่กันสิบ่ถุงปุ๋ยปากอ้าพุ่นหรือ
เอาให้เราลุงหนวด บ่
โอ้ยแม่นไอ้
โอ้อ๋อ
หาจิได้
แว่นตาเนี่ยบ่ครับ
เอามาบังสิใส่เฮ็ดไอ้บังนั่น
เอาให้รถเอาสิเฮ็ดเพลงเพื่อชีวิตให้เบิ่ง
อืม
โอเคก็บ่เคยเห็นเนาะ ครับ เออเบิ่งดีๆ
บัดนี้ระบาดสิเพิ่งเอ้ย
เอ้าไม่หยังเรา
ฟาดคนจะได้มาหัวใหญ่แท้เนี่ย
เออคือหัวใหญ่แท้เจ้าหลอดเจ้าบุญ
เจ้านี่แม่อุ้ย
เอ้านี่
อุ้ยทั้งหลังแม่กูวันพวกเขาเป็นโลนแม่ อุ้ยอุ้ยหนามั้ง ดังที่นั่นน่ะ
เออดังกันละ
หาจะได้ว่ามันทางรถไฟเขาผู้ ทางแน่ให้เขาทางในยาแฝกนะอยู่ใต้
หนวด
หา
มามามา
เอาแว่นตาขยายมาใส่เบิ่งหน้ากันแล้วเป็นไปทั่วทีบแล้วมันเป็นยาแฝกหนวดแท้ๆ
หมดอีกมันเป็นของปลอมหมดแท้
เฮ้ย ใส่แว่นตาขยายแล้วบอกไปทั่วทีบ
ครับมึงรู้มั้ยนี่
อืม
เพราะซ้ำเก่าบ่
คือเขา อืม
อ่า
นั่นเห็นบ่ล่ะมันเป็นแว่นขยายนี่
เป็น เป็นแว่นขยาย
เออ
เออแม่นนะเว้ย
แม่นยัง
ข้อยก็มีอันนึงตัวแว่นขยายนี่
คือบ่ใส่
บ่ใส่ยังได้เป็นเหตุยามนั้น
โอ้ยใส่แว่นตาเขาก็สมาคือแท้
อ๋อคือเป็นเพื่อชีวิต
คือหนูซิ่ง
ว้าย โอ้ย
เล่าว่าคือหนูซิ่งดอก
คือหยังล่ะ
คือปลาดุกรัสเซียพุ่น
แน่
ลงหัวเห็นก็เจ้าล่องก็ดิ้นใส่มันไม่รุ่นนะโลดเว้ย
คนคนมีอารมณ์เพ่งเว้ย
คนเท่าต้องทำจิตใจล่าเริงเบิกบานอยู่เลยมันจังบ่เฒ่าไง
พูดอ่ะ ว่า
เออ
มองดู
มันเฒ่าก็เฒ่าแบบมีชีวิตชีวา
ถูก
เออ
แบบไหน
ต้อง
เฒ่าเป็นตะฮัก
เป็นตาหัก
เคลื่อนเฒ่ามักน้ำเต้า
มานับเต้า
โอ้
เฮ้ยเขาจะได้ไอ้
มันแบบไหนด้วยเนี่ย
เอาเจ้าบ่เห็นติดอยู่หลังคาเรามันเครือแห้งเครือตายแล้วก็ยังบ่มียุบปุ่งปุ่งอยู่คือเก่า
โอ้
เออทุบ
แมนความสดชื่นตลอดหลายเทียจะได้แห่งดีเนาะ
มันต้องแบบนี้เพ่งแบบเฮฟวี่ล็อกมันมันด้วยล่ะ
เฮฟวี่ เอาใจโอไหลเพียง
จังแล้วไอ้
มันกินสมปลาน้อยสิ
อยากอยู่อยากอยู่
มันกินนี่นะหัวใจว่าของผิดอยู่นั่น
โอ้คือได้คู่เต้นดีใช่ปะ
ไอ้เธอนั้นคือนางแมวแม่ใหญ่หวาด ไอ้เธอนั้นคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ แต่ชอบกินปลาขอนเป็นอาหารแล้วเจ้าก็คานไปกินแมงจีนูน ไฟคือเฉียดอีโม
เอา
มารับตัวเธอ ไปไป
ไปใช้หลอย
ไปขึ้นสวรรค์จะเธอที่รักฉันจะทำให้เธอ ไปไป
ไปใส่อีก
ไปขึ้นสวรรค์จะเธอที่รักฉันจะทำให้เธอ เวลาแก้ผ้าออกแล้ว
แยกแยก
แยกว่ะ เฮ้ย
จังสี่แล้ววงดนตรีแนวนี้ข่อยบ่อยากให้เล่น เต้นน้ำกันอยู่ดีๆเหยียบตีนกันก็มีการตีกันขึ้นนั่นตัวล่ะ ตีแบบบ่มีกติกาเลยข่อยบ่มักนิสัยว่ะ ล้มแล้วห้ามซ้ำฮู้จักบ่ปอบจนน่ะบ่เป็นมวยก็ซ้ำมาเล่นกับเท่านี้แท้ สายาดังคือสิตายตัวไปไสเขาว่าฮู้จัก
ฉายาวาง ฉายาวางได้ไอ้
สอมักยันไป
เขาบอกให้อีนางมาดอนน่ามาเล่นประเทศไทยกับท่านี่ละ
เปียง
บอกนักเต้นไม่ได้เอาเตียงนอนมาพระจักทาขวมทางไหน ผิดศีลธรรมไทย
โอ้ผิดศีลธรรมวัฒนธรรมไทยบ่มีแนวนั้นไม่ขึ้นแจ็คสันอันนี้คนหนึ่ง
เป็นหยัง
มาเล่นเมืองไทยจนถือขิ้งไข่
บ่
บ่มีเวลาพักผ่อน
เออ
ผู้นั้นก็ขอไล่เส้นผู้นี้ก็ขอจับมือผู้นั้นก็ขอถ่ายรูปนำ
เออ
พวกนักดนตรีเขาก็เล่นหึมขึ้นรถ
เออ
โดดขึ้นทั้งเวทีคนเฮ่จนรถ
เออเปล่าเออเป็นหยังจังเฮ
คือเฮ
บ่เฮ่จังได้แต่งตัวบ่เรียบร้อยก็ขึ้นไป
มาสิบ่เรียบร้อย
เอากางเกงในมาไว้ข้างนอกนะ
เฮ้ย
บ่
ห้องไปน้ำค่ำไปน้ำเท่านี้
Stop หยุด ห้ามบายจุดยุทธศาสตร์
ยัง
ไว้บายพอได้อันตราย
อะไรยัง
แบบนี้เขาเรียกว่าเพลงสลิง
สตริง
สตริง
อ่าสตริงแบบนี้เฮฟวี่ร็อกร้อนแรง
เฮฟวี่ล็อกครับ
แบบเจ้าเพลงเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
บัดนี้จะให้ฟังสตริงวัยหวาน
อ๋อสติงเบาหวาน
โอ้ กลัวไปหาไฟเบ็ดกบผุนดีกว่าหน้าไปเป่าน้ำโมบ่ถือก้าเทียบขวบนี่